ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะไหนระยะท้ายระยะดุระยะอะไรก็ตามทีสามารถหายได้ทุกมะเร็งนะอันนี้ขอย้ำเลยนะทุกคนอันนี้เป็นข้อเท็จจริงแต่ทีเนี้ยข้อเท็จจริงตัวเนี้ย เวลาที่คนสักคนหนึ่งไม่เชื่อเนาะ คนสักคนหนึ่งไม่เชื่อเกิดจากความกลัวเกิดจากความที่เขาไม่ได้ รับข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูล เรื่องของโรคมะเร็งนะคะถ้าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในเส้นทาง ของคนหายมะเร็งไม่ได้อยู่ในเส้นทางของคนที่รู้เรื่องมะเร็งแบบจริงๆเนาะ มันก็จะเป็นการรู้แบบเดาๆรู้จากการรักษาด้วยแพทเทิร์นอันนี้ประการหนึ่งนะแต่จริงๆข้อเท็จจริงจริงๆแล้วมนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรคอะไรก็ตามที เราพึ่งหมอได้ค่ะแต่ที่เหลือต้องมาจากตัวเราคำว่ามาจากตัวเราคือจิตใต้สำนึก mindset ความเชื่อถ้าวันนี้เราเชื่อว่าอะไรเราก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าวันนี้ทุกคนยังไม่สามารถเปิดสวิตช์เกี่ยวกับความเชื่อที่ตรงได้สัมมาทิฏฐิเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยรังเลสงสัยความรังเลสงสัยจริงๆแล้วในการรักษาโรคมะเร็งหรือโรคอะไรร้ายๆต่างๆมันมีหลายศาสตร์นะทุกคนมันไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเขามีหลากหลายเราต้องเปิดองค์ความรู้ให้กว้างค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยศึกษาทุกศาสตร์เพื่ออะไรเพื่อจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังและตัวนี้ก็เป็นคนที่ทดลองทำด้วยเนาะอย่างศาสตร์พาซิโบหลายๆท่านนี้เชื่อว่าคงเคยอ่านหนังสือคุณคือพาซิโบพาซิโบคือคุณคือหมอคุณคือหมอที่จะรักษาตัวเองคุณมียาดีอยู่ในตัวเอง
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜.